เรื่องของการซ้อมรับเหตุการณ์อากาศยานประสบภัยกันบ้างค่ะคุณผู้ชมท่าอากาศยานเชียงใหม่นะคะล่าสุดได้ผนึกกำลังหน่วยงานการแพทย์ฝึกซ้อมเต็มรูปแบบรับมือเหตุการณ์อากาศยานประสบภัยขณะทำการบินค่ะ เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาวาอากาศโทรณกรเฉลิมแสนยากรผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่เปิดการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบตามแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานเชียงใหม่บทที่สามกรณีอากาศยานประสบภัยขณะทำการบินภายใต้รหัสฝึกซ้อม ซี แม็กซ์ ยี่สิบห้า โดยมีผู้บริหารหน่วยงานการแพทย์ทั้งภาครัฐและเอกชนผู้แทนส่วนราชการผู้แทนสายการบินผู้ประกอบการและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมฝึกซ้อมและทบทวนขั้นตอนการปฏิบัติอย่างพร้อมเพรียงโดยจำลองสถานการณ์ค่ะเที่ยวบิน เอ วี หกหนึ่งเก้า ของสายการบิน เอ ดับเบิลยู เอ Airlines เส้นทางคุนหมิงภูเก็ตประสบเหตุตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงขณะทำการบินและขอลงจอดฉุกเฉินโดยผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บจำนวนมากและมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์
การฝึกซ้อมครั้งนี้นะคะมีเป้าหมายเพื่อบูรณาการและยกระดับระบบการแพทย์ฉุกเฉินและการประสานงานระหว่างหน่วยงานภายในท่าอากาศยานหน่วยแพทย์ฉุกเฉินหน่วยกู้ภัยตลอดจนหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพปัจจุบันท่าอากาศยานเชียงใหม่ให้บริการเฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เที่ยวบินต่อวันรองรับผู้โดยสารกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คนต่อวันและมีแนวโน้มการเติบโตของเที่ยวบินระหว่างประเทศในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากประเทศเกาหลีใต้และจีนซึ่งยิ่งตอกย้ำความจำเป็นของระบบฉุกเฉินที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ค่ะ
ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของเจ้าหน้าที่